สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Grim Soul นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ในวันนี้เราจะมาสร้างบ้านเพิ่มนะครับ คือ ผมคงต้องสร้างเพิ่มแล้วนะ เพราะว่าหีบผมเริ่มจะเต็มแล้วเนี่ย เห็นป่ะ มันเริ่มเยอะนะ <coughs> ขอโทษครับ แล้วก็เราก็จะมาคุยเรื่อง นี้ครับ เรื่อง อีเละเคขาครับ ภายในเกมนะ จะทำอะไรก่อนดีว่า คือ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ตรงไอ้ ลูกกุญแจอีกอันน่ะ ผมว่าน่าจะเป็นเสื้อ เอ้ย จะเป็น น่าเป็นเสื้อนะ แบบ เลเวลสูงๆนะครับ คาดว่าอย่างนั้นนะ เพราะผมสังเกตการใส่ของมันน่ะ แต่เขาไม่ได้ บอกอะไรไง คือ ต้องดูไปนะครับ เราสร้างอะไรดีเนี่ย พื้นไม้ตรงนี้ สร้างหีบด้วย หีบนี่ใช้อะไรมั่งเนี่ย ใช้เชือกแล้วก็ใช้ไม้ แล้วพื้นล่ะ ลืมไปหมดแล้วเนี่ย ใช้หิน10อัน โอเค เดี๋ยวจะ สร้างพื้นเพิ่มนะครับ แต่ไอ้ตรงไหนที่เรา สร้างหีบไปแล้วอ่ะ คือผมก็ยังจะใช้นะ หีบ10อันเนี่ย มันก็ยังมีประโยชน์อยู่นะ สร้างหีบมีอะไรบ้างนะไม้แล้วก็ เชือก โอเค ตรงประตู แล้ว ถ้าไอ้นี่นะครับ เอ๊ะ อ๋อ ยังไม่ได้หยิบ แล้ว ถ้าเราจะไป สามกะโหลกอ่ะ แผนที่สามกะโหลกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปแล้วใกล้แล้ว นะ ค่อยๆเล่นไปนะครับ โอเค มีอะไรอีกตรงนี้ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ ดันเราจะลงเนี่ย ผมจะต้องไปหา ดูอะไรอีกนิดหน่อยนะ ว่าเอากุญแจที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ กินน้ำกินอาหารก่อน จะตายอยู่แล้ว แล้วก็กิน เบคอน โอ้ เนี่ย ดีไหม เห็นป่ะ เขาเพิ่มให้เราเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องสร้าง พื้นก่อนนะครับ ขอดูก่อน แล้วชุดเนี่ย ที่ผมบอกว่าน่าจะ เป็น เพิ่มอะไรเนี่ย น่าจะอยู่ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างชุดด้วยนะ แต่เดี๋ยวก่อนหลังๆนะครับ ถ้าเราใช่อย่างที่ผมคิดนะ มันก็จะดีมากนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ มันใช้ของเยอะไง แล้วตะปูอ่ะ ผมฆ่ามันได้นะ ไอ้ ผีทหารชุดเกราะ แต่ผมก็ยังไม่ทำนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆทำนะครับ เพราะตอนนี้ผมยัง ไม่ใส่เสื้ออะไรเลย40 50 60 70 80 90 101 120 พอไหมเนี่ย 1 60 80 101 120 โอเค อันนี้น่าจะได้หมดนะ โอเค เกือบลบแล้ว เราก็จะมาทำหีบนะครับ หีบผมแบบเต็มมาก ต้องบอกว่าเต็มมากเลยนะครับ 3 4 5 6 7 8 8 แล้วก็ ทำสัก10กล่อง 9 10 โอเค ลองดูครับ เปิดประตูได้ไหมได้ แล้วก็ มีตรงนี้ โอเค แล้วก็ ตรงนี้ แต่ตรงนี้มันจะ ติดขัดอะไรไหมอ๋อเวลาวิ่งโอเคผ่าน จะหันไปทางไหนก็ ช่างเขาครับ เอาแค่พอวางได้นะครับ นี่เห็นป่ะบ้านเต็มไปด้วย หีบ เดี๋ยวลองดูนะว่าเดินผ่านไหม อ๋อโอเคผ่าน โอเคผ่าน นี่นะนี่นะ โอเคผ่านนะ <coughs> ผมจะต้อง ทำหีบเพิ่มมาอีก เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ นี่ทางผ่านเหรอ โอเค อ๋อหน้าต่างนะ <coughs> ขอโทษครับ 3 3อัน แล้วก็ 4 5 6 ลองดูก่อนนะครับ เหลือกี่อันเนี่ย 2 4 6 8 โอเค ขาดอีก 2กล่องนะครับ คือที่จริงเราจะ สร้าง ใหญ่ๆนะ แต่มันก็ต้องใช้ไม้เยอะไง ผมก็เลยไม่แน่ใจไง เอา โอเค แล้วก็ โอเค แล้วก็ โอเค ตกลง ก็ โอเค น่าจะโอเคนะ เหลือแต่ถ้าผมคิดนะ ผมจะ สร้างกำแพงตรงนี้ เราก็จะเอาห้องนี้เป็นห้องปรุงยาไง แต่เพิ่นว่าผมยัง ไม่ได้ของครบนะครับ เนี่ยมันก็เลย ยังปรุงยาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงนะ ต่อไปก็ เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ แล้วก็น่าจะ สร้างอะไรอีก สร้างบ้านต่ออีกข้างบนนะ น่าจะเอาข้างบน เหลืออะไรมั่ง เหลือน้ำ เหลืออาหาร กินอีกอันนึง อะไรดับอยู่เนี่ย เอามา บ้านเราเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ตรงกรงสุนัขนี่น่าจะเอาเข้ามาข้างในนะ โอเค คือตรงกรงสุนัขเนี่ย ผมจะยังไงอ่ะ คือยังวางไว้ก่อนนะ คือผมยังไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนไง เอาเวรกรรมนะ สร้างก็สร้างไปเลย แล้วก็ สร้างประตู ก็เป็นกำแพง ใช้แค่2แถวเหรอ น่าจะโอเค ประตู กำแพง ตรงนี้เป็น หน้าต่าง แล้วก็ประตู ใช่ไหม เป็นกรรมผิด แล้วก็ประตู แล้วเป็นกำแพงนะครับ น่าจะโอเคมั้ง เพราะว่า เอาตรงนี้ลืมสร้างกำแพง เอ้ย สร้างประตูอีก โอเค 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 ดูของก่อนนะครับ เหลือเท่าไหร่ จะสร้างต่อได้ไหม เหลือเยอะ นี่เวลาก็ ปาเข้าไป 22 นาทีนะครับ ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ เสื้อเรื่องเสื้อนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะ ค่อยมาลองดูกัน น่าจะเป็นของอย่างเดียวที่ผมแบบข้องใจอ่ะ เพราะถ้า เป็นอย่างที่ผมคิดนะครับ คือใส่ได้เนี่ย มันก็จะ ดีมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เล่นกันอย่างสบายใจ <laughs> โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไงเนี่ย ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ